กันไปด้วยคืนนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะช่องสามภูมิใจเสนอละครเรื่องใหม่แนวดราม่าสืบสวนเรื่องรากบุญ
ค่ะ
โดยค่ายทีวีซีน คุณปิ่นณัฐนันท์ทุ่มเทมากเลยจอย
ใช่แล้วค่ะเขาบอกว่า ซี จี เนี่ยนะคะแค่ตอนหนึ่งเนี่ยก็ออกอากาศก็ทำเป็นเดือนเลยค่ะเขาทุ่มทุนมากๆเลยนะคะเพื่อให้ได้เทคนิคที่สมจริงค่ะก็ใครที่ชอบละครเรื่องผีเรื่องลึกลับดราม่าต้องไม่พลาดเลยน่าดูมากๆอะค่ะ
ใช่ดูน่าสนุกนะคะ
ใช่ เขาบอกว่าที่สำคัญนะคะการออกอากาศวันแรกในคืนนี้จะปฏิวัติเลยคือจะไม่มีเขาเรียกว่า
ดูตัวอย่างแล้วดูน่าสนุก
teaser ละครไม่มีเปิดหัวละครคือเข้ามาจะไม่มีเพลงไม่มีอะไรคือเป็นเรื่องละครแล้วก็แนะนำตัวละครเลยแต่จะไม่มี title
ถ้าเคยเลยเคยรู้เรื่องเนี่ยจะรู้ว่าจะมีตัวละครตัวหนึ่งชื่อกิเลส กิเลสเนี่ยเป็นวิญญาณร้าย คอยขัดขวางนางเอกไม่ให้ทำลายกล่องรากบุญ
ค่ะ
วันนี้เราปิดรายการนะฮะ เขาเอาตัวกิเลสมาอยู่ตรงเนี้ย
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่กิเลสค่ะกิเลสเขาหล่อเลยอ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม กิเลสอยู่โน่น
ค่ะ อุ้ย
โอ้ย
โอ้ production เราสุด้ยอด
โอ ย นี่อยู่ในห้องส่งนะ
อยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
รัก คุณกิตดนัยค่ะ
เขานิ่งขนาดนี้ได้ตลอดหรือเปล่าเราออกไปแกล้ง
ใช่
มาแกล้งกิเลสกันดีกว่า
ถือกล่องรากบุญมาด้วย
อ๋อนี่กล่องรากบุญสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะฮะ ติดตามชมเย็นวันนี้นะครับคืนวันนี้
ค่ะ
มาแทนละครเรื่อง
ปัญญาชนก้นครัวใช่ไหม
ปัญญาชน นะฮะ
ให้เขา
ค่ะ
ครับ
ฝากไหม
ก็ กล่องรากบุญเหรอฮะ
คือเป็นกล่องรากบุญครับ
อ๋อแล้วยังไงฮะ
ก็คือกล่องนี้ถูกสร้างโดยมัจจุราชครับ
โอ้ย เหรอฮะ
เป็นกุศโลบายสอนให้มนุษย์รู้จักการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
อ๋อ
ให้รู้จักแก่นแท้ของการทำบุญว่าทำบุญแล้วไม่หวังสิ่งตอบแทนครับ
ทำบุญไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทน
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะติดตามชมนะฮะวันนี้ขอบคุณนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่มายืนท้ายรายการสยองกันเป็นแถวลาไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ